สวัสดีค่ะคุณปุ๊ก
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณปุ๊กเป็นยังไงบ้าง
ก็โอเคค่ะแต่ว่า RJ อะค่ะครูยิ้มคือเหมือนน่าจะติด พิธีอีทป่ะคะช่วงเนี้ยเขาก็เลยช้าไปหมดเลยแล้วก็
ใช่ใช่
ว่าเขาน่าจะส่งรีจอยไปให้หมดก่อนนะคะภายในอาทิตย์หน้าอะไรเงี้ยค่ะครูยิ้ม
อ๋อ
<laughs> เขาบอกให้รอก่อนแบบ
โอเค
don't worry อะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อเราไปเร่งเขาเหรอ <laughs> เรากังวลใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทักไปหาเขาว่าแบบเออลืมหรือเปล่าเขาแบบว่าไม่ลืมแต่แบบอย่ากังวลเดี๋ยวถึงคิวเดี๋ยวจะรีบติดต่อไปให้เร็วที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
อ่า อ่าคือเราได้งานแล้วแหละถูกไหมเออเขากำลังจะบอกว่าอย่าเพิ่งนั่นมันก็ต้องตาม process อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ค่ะคือปกติได้ข่าวว่าที่ผ่านมาเขาเร็วมากครูยิ้มก็เลยงงว่าทำไมแบบรอบนี้เขาช้าอะไรเงี้ย
โอเค ใช่ช่วงนี้ช่วงนี้มันเป็นอีดค่ะมันเป็นอีดมันเขาเรียกว่าอะไรนะมันเป็นอีดอัลอัฏฐะหรือสักอะไรสักอย่างเนี่ยแหละอีดอัลอัฏฐะน่าจะมันไม่ใช่อีดสำหรับรามาดันนะมันเป็นอีดของอีกอันหนึ่งคือปีหนึ่งรู้สึกจะมีสองอีดมั้งเอออันนี้เป็นแบบว่าหลังจากรามาดันเออก็โอเคดีใจด้วยนะคะอันไหนเล่าก่อนว่า
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้เรามาเจอกันเพราะอะไร เราได้งานใช่ไหม ได้ที่ไหน
ค่ะ
<laughs> ได้งานของสาย็การบินของที่ไหนคะ
ก ได้งานของ royaljordanian ค่ะครูยิ้มก็ไม่เคยคาดคิดมาก่อนค่ะก็
อือฮะ
แต่ตอนไปก็คือคิดว่าเออเอาเต็มที่ยังไงก็
อันนี้เป็นครั้งแรกนะคะที่ไป royaljordanian
อ่าใช่ค่ะเป็นครั้งแรกที่ไปค่ะครูยิ้มแต่ก่อนหน้าเนี้ยค่ะเมื่อประมาณ8 ปีที่แล้วก็เคยส่งเอกสารแต่ตอนนั้นค่อยส่งเอกสารพร้อมผลตรวจร่างกายก็ไม่แน่ใจว่าตรวจร่างกายตกหล่นอะไรหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้เรียกอะค่ะครูยิ้มตอนนั้น
อ๋อหมายถึงว่าตอนนั้นไปจอร์แดน royaljordanian แล้วคือสัมภาษณ์อะไรเรียบร้อยแล้วเหรอคะถึงขั้นตรวจร่างกายแล้วหรือว่า
อ๋อไม่ค่ะตอนนั้นก็คือ เอกสารสมัครอะค่ะให้ส่งผลตรวจร่างกายไปพร้อมเอกสารสมัครเลยตอนนั้น
อ๋อ เหรอคะแล้วก็ไม่ได้โดนเรียกอะไรใช่ไหมอ๋อ
ใช่ค่ะคุณ
โอเคโอเคโอเคทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าคุณปุ๊กมาเรียนกับครูเป็นนักเรียนคลาสกลุ่มใช่ไหมคะคลาสกลุ่มนะคะแล้วก็เคยทำตะวันออกกลางมาไหมคะหรือไม่เคยเลย
ไม่เคยค่ะยังไม่เคย
ไม่เคย อ่ะเราเป็นแอร์จากที่ไหนมาก่อนเล่าให้ฟังได้ไหมคะ ประสบการณ์ของเราทำมา
ก่อนหน้านี้อยู่ไทยไลออนแอร์ค่ะครูยิ้มอยู่มาประมาณ4 ปีกว่าค่ะแล้วก็ช่วงโควิดอะค่ะต้องออกมา
ก็คือเป็นแอร์ที่แรกคือไทยไลออนแอร์ถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ4 ปีแล้วก็พอโควิดก็เจอเหมือนที่ทุกคนเจอใช่ไหมคะก็เลยมีโอกาสมาเรียนด้วยกันอ๋อโอเค
ใช่ ใช่ ค่ะ
โอเคโอเคแล้วทีนี้ในคลาสเนี่ยครูขอสัมภาษณ์หน่อยว่าได้อะไรจากครูไปบ้างที่เราเรียนกัน
ก็โดยส่วนตัวปุ๊กอะค่ะต้องบอกตรงๆว่าปุ๊กไม่มีพื้นฐานความรู้เรื่อง private jet เลยแล้วก็คือสนใจอะค่ะอยากทำ private jet แต่ตัวเองเนี่ยค่ะไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้มาก่อนเลยแล้วก็รวมถึงเรื่องอาหารเรื่องอะไรหลายๆอย่าง catering อะไรอย่างเงี้ยค่ะครูยิ้มก็คือสายการบินเก่าเป็นสายการบินไม่ได้เป็น full service อะค่ะเพราะฉะนั้นเรื่อง
อืม
catering ปุ๊กแทบจะไม่ค่อยรู้เลยแต่พอมาเรียนกับครูยิ้มก็คือ
อืม
แรกคลาสแรกเลยค่ะรู้สึกว่ามัน Amazing มากทำไมแบบ
อ๋อ
มันมีแบบนี้ด้วยหรอแล้ว private jet มันขนาดนี้เลยหรอแต่ตอนนั้นต้องบอกตรงๆค่ะครูยิ้มรู้สึกว่ายากค่ะสำหรับปุ๊กแล้วปุ๊กก็คิดว่าเออเราแบบจะได้ไหมมันดูไกลไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเรียนไปได้สักสองสามคลาสก็ครูยิ้มบอกว่าให้ลองมาทวนด้วยก็ลองทวนรู้สึกว่ามันก็ไม่ได้ยากเกินไปอะค่ะครูยิ้ม
เออเออ
ถ้าเราแบบตั้งใจแล้วก็ปุ๊กไปหาความรู้จากที่อื่นด้วยค่ะแบบชื่ออาหารอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เป็นภาษาอังกฤษนะคะครูยิ้มพอมาเรียนคลาสต่อต่อไปก็อ๋ออ๋ออ๋อมันก็แบบมีอ๋อมากขึ้นนะคะครูยิ้มแบบเหมือนเรารู้มาก่อนหน้านี้แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ อืม อืม อ่าฮะอ่า อ่า อ๋อโอเคแล้วทีนี้ตอนแล้วครูก็แนะนำว่า คือช่วงเนี้ยสายการบิน commercial มันมาเปิดเพราะฉะนั้นเนี่ยให้เราไปเหมือนประมาณว่าเราห่างหายจากการที่เราทำงานใช่ไหมเราห่างหายจากการสมัครงานก็ไปลองสมัครงาน ที่ไหนเปิดไปให้หมดใช่ไหมคะที่ไหนเปิดไปให้หมดทีนี้พอจะ
ค่ะ
RJ มาก็ไปแล้วปรากฏว่าเขาถามสัมภาษณ์งานเนี่ยมันเป็นอะไรที่เราเตรียมกันมาหมดแล้วถูกไหมคือการที่เราเตรียมคำถามคำตอบของ private jet เนี่ยครูเชื่อว่ามันครอบคลุม ของ commercial airline อยู่แล้วถูกไหม
ค่ะ
อืมก็ถามเขาถามยากไหมคะของ RJ
ก็คือ เหมือนกับหลายๆสายเลยค่ะมันจะมีคำถามที่เกรงได้เช่นทำไมอยากร่วมงาน RJ แล้วทำไมออกจากโควิดช่วงโควิดทำไมออกจากสายการบินแล้วสายการบินเก่าเป็นยังไง แล้วก็ถามประมาณว่าทำไมถึงยังอยากกลับมาบินอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณยิ้มเจอผู้โดยสารที่ดีลยากไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทำยังไงประมาณนั้นค่ะ
แล้วครูจำได้ตอนนั้นเล่าให้ครูฟังบอกว่าตอนนั้นสดสดร้อนๆเลยอ่ะที่ไปมาแล้วรู้ผลน่ะแล้ว คนสัมภาษณ์เป็นคนอาหรับใช่ไหมแล้วเขาถามว่ารู้จักใครที่เคยทำที่
ใช่ค่ะ
RJ ไหมใช่ไหมหรือว่าไง
อ๋อค่ะคือตอนนั้นเขาถามว่าทำไมอยากมา RJ ก็เลยบอกว่าที่สายการบินที่ฉันเคยทำอะค่ะมี
อ่า
seniority คนหนึ่งที่ train ฉันอะเขาเป็นลูกเรือที่ดีแล้วเขาก็ train ให้พวกเราเนี่ยเป็นลูกเรือที่ดีเหมือนกันเขามาจาก royaljordanian กรรมการก็โอ้ I love her แล้วก็แบบเนี่ยฉันเสียใจมากที่แบบพวกนางอะจากฉันไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอคะอ๋อเขาจำได้ด้วยเหรอ <laughs> โอเค
ไม่ใช่เขาจำได้ค่ะก็ เขาก็บอกว่ามันนานมากแล้วค่ะแบบ
ใช่ตั้งแต่รุ่นสมัยแบบกี่ปีที่แล้ว
เหมือน ปีได้แล้วไหมคะ
17 ปีที่แล้วมั้ง
ค่ะ
ตั้งแต่17 ปีที่แล้วอะค่ะเออแล้วโอเคก็ดีใจเนาะได้แล้วตื่นเต้นไหมจะได้ไปจอร์แดนอมาน
ก็ตื่นเต้นค่ะครูยิ้มแต่ว่ามีหลายๆคนบอกเลยว่าเข้าไปอ่ะช็อกหน่อยนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือก็เหมือนที่ครูยิ้มบอกเลยว่าตอนครูยิ้มไปครูยิ้มก็ช็อกพี่อั้นก็บอกเขาว่าก็ช็อกนิดนึงนะแกอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คิดว่าก็ปรับตัวได้ค่ะครูยิ้ม
ไม่เพราะว่าที่ครูบอกว่าครูช็อกเนี่ยเป็นเพราะว่าตอนนั้นครูเรียนจบใหม่มันเป็นสายงานสายการบินแรกของครู
ค่อยๆเรียนไปค่ะ อืมค่ะ
นะคะครูเป็นเด็กจบใหม่ที่เมืองไทยไม่เคยออกจากบ้านไป
อืม
เห็นโลกกว้างเลยไม่เคยรู้จักวัฒนธรรมของอาหรับเลยมัน
ค่ะ
brand new เลยนะเราก็วัฒนธรรมมันต่างกันอยู่แล้วอ่ะมันต่างกันมากอะไรเงี้ยก็มีเหงามีช็อกแล้วก็มี
ค่ะ
homesick อ่ะก็ต้องยอมรับแต่พอเราอยู่ไปอยู่ไปมันก็ปรับตัวเนาะแล้วเราก็มี
ค่ะ
goal ของเราคือเราก็ต้องทำงานอะใช่ไหมคะเออแล้วมันเป็นอาชีพที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ครูก็เชื่อว่าคุณปุ๊กเคยเป็นแอร์มาก่อนแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยคือความช็อกหรือความอยู่ยากอะไรเงี้ยอาจจะต้องลดน้อยลงกว่าอยู่แล้วเพราะเราก็เป็นผู้ใหญ่มากขึ้นตอนนั้นครูก็แบบเด็กจบใหม่ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างที่ครูบอกตอนนั้นนะคะว่าถ้าเกิดมีอะไรให้ครูช่วยเหลือบอกได้เลยนะคะเรื่องอะไรเกี่ยวกับอาหรับหรืออะไรอย่างเงี้ยจอร์แดนก็เป็นเมืองที่
ได้
ก็น่าอยู่นะคือถ้ามีโอกาสไม่มีวันหยุดอะไรอย่างเงี้ยไปเที่ยวเลยมีเพทรามีเดดซีมีอะไรที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจอ่ะควรจะต้องไป is a must อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เนาะเออ
ค่ะ คุณยิ้มเคยไปอัคบาไหมคะ
ยังไม่เคยไปเลยเพราะอะไรรู้ป่ะคือ
ไปไปค่ะ
อย่าเป็นเหมือนครูนะสมัยก่อนที่ครูทำงานเนี่ยครูจะรู้สึกว่าไม่เป็นไรหรอกเราอยู่ที่นี่เดี๋ยวเมื่อไหร่ก็ไปได้แต่พอเอาเข้าจริงๆอ่ะชีวิตเราเราไม่รู้อนาคตไงเดี๋ยวครูพอครูทำอยู่ที่
ค่ะ
RJ ไม่ถึง6 เดือนอ่ะแล้วครูก็ได้เอติฮัดครูก็ไปจอยเอติฮัดหลังจากนั้นครูก็ไม่มีโอกาสได้ไปอาคาบ้าเลยอ่ะ
อืมค่ะ
ใช่ก็เลยแบบ plan ว่าอยากจะไปเพราะฉะนั้นมีโอกาสไปก็ไปเลยเหมือนกันเลโอเวอร์
ค่ะ
บางทีเราแบบเราทำ operate flight มาเราเหนื่อยครูคิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คราวหน้าค่อยมาก็ได้ ไม่มี flight
ค่ะค่ะ
ไม่มีไปแล้ว <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมีโอกาสไปไหนๆไปถึงที่แล้วก็ไปเที่ยวดีกว่าเนาะ เออ
ค่ะ
แล้วทีนี้ไหนเล่าประสบการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่าRJ ประสบการณ์แชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆได้ไหมว่าแบบเขาเป็นกระบวนการยังไงบ้าง รอบแรก
คือ RJ อะค่ะก็ปุ๊กไปดูในเว็บอะค่ะครูยิ้มก็จะมีแต่คนบอกว่า process มันเร็วมากภายในวันเดียวจบอาจจะมีแค่รอบเดียวหรือสองรอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ปุ๊กเป็นกรุ๊ปแรกของวันแรกที่เขามาสัมภาษณ์ด้วยค่ะครูยิ้มแล้วก็ไปเจอกับรีจอยก็เลยจะต้องแบ่งกรรมการนะคะไปให้รีจอยเพราะฉะนั้นกรุ๊ปแรกของวันแรกอะค่ะก็จะมีแค่สัมภาษณ์ครั้งเดียวค่ะครูยิ้ม
โอเค
ก็คือเป็น final เลย
อ๋อเหรอก็คือสัมภาษณ์ครั้งนั้นครั้งเดียวเลยรู้เลย
ค่ะแล้วก็ ใช่ค่ะประมาณ15 ถึง 20 นาทีแต่ของปุ๊ก35 นาทีอะค่ะคุณยิ้ม
เหรอ อ่าฮะอ่าฮะอ๋อ
ก็เราเนี่ยค่ะถ้าเกิดเป็นรอบบ่ายมีเพื่อนรอบบ่ายอะค่ะก็ต้องไปยื่นเอกสารเหมือน pre-screen ก่อนนะคะแล้วกรรมการก็จะเขียนไว้เลยที่หัวโน้ตเลยว่า excellent หรืออะไรประมาณเนี้ยค่ะแล้วก็จะส่งต่อไปให้ กรรมการที่เป็นแบบลูกเรือเก่าช่วยสัมภาษณ์อะไรเงี้ยค่ะคุณยิ้ม
อืม อืม
ออกมาก็รู้สึกว่าเออกรรมการก็ดูชอบเรานะอะไรก็มีหวังนิดนึงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณยิ้ม
แล้วเราก่อนที่เขาจะเรียกเราเนี่ยเราต้องเอา CV ไป drop ก่อนไหมหรือว่าเราสมัครออนไลน์ไปหรือยังไงคะ
เขาให้ส่งเอกสารนะคะไปที่อีเมล แล้วคราวนี้หลังจากนั้น3 วันนะคะก็จะมีอีเมล invitation เลยอะค่ะว่าให้มาสัมภาษณ์ค่ะคุณยิมแล้วก็
อ๋อ นะ
ถึงก็คือ เข้าไปในห้องแล้วก็ยื่นเอกสารเลยค่ะชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงแล้วก็นั่งสัมภาษณ์เลยค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะเพราะว่ารุ่นครูเนี่ยรุ่นสมัยนู้นเนี่ยจำได้เลยว่าเขาให้ทุกคนน่ะเอา CV ไป drop ก็คล้ายๆกาตาร์อะไรอย่างเงี้ยก็ไป drop แล้วก็ จำได้เลยว่าคนที่เป็นคนที่รับเอกสารน่ะเขาจะเป็นคนให้คะแนนเราเลยคนบางคนไม่รู้ไงก็คิดว่าเขาเป็นคนที่แบบว่ารับ
ค่ะ อืม ค่ะ
CV ไว้เฉยๆแต่รู้ไหมว่าด่านแรกเลยอ่ะที่เขารับ CV ของเราอะเขาจะดูเราตั้งแต่แรกแล้วอ่ะให้คะแนนตอนนั้นแล้วอ่ะว่า
อืม
first impression อะที่เขามีต่อเราอะแล้วถ้าเกิดว่าคนไหนที่รู้สึกชอบเขาก็จะมาไว้กองหนึ่งจำได้ว่าตอนนั้นรู้สึกจะมีกอง
ค่ะ
A กอง B กอง C กอง D เลยนะแล้วก็
ค่ะ
รอบต่อไปเนี่ยวันรุ่งขึ้นหรืออะไรสักอย่างเนี่ย เขาจะเลือกเฉพาะกอง A กับกอง B มาสัมภาษณ์อะไรอย่างเงี้ยแล้วหลังจากนั้นก็จะมีกระบวนการเออก็จำได้โอ้ยแต่มันก็นานละ
อืม ของ คุณยิ้มแสดงว่าหลายหลายรอบเหรอคะคุณยิ้ม
ถ้าจำไม่ผิดนะคะถ้าจำไม่ผิดเนี่ยก็ วันแรกอะวันแรกก็คือเราก็ต้องแต่งตัวสวยงามไปเลยนะเพราะบางคนเห็นเหมือนกันที่มาคิดว่ายังไม่ได้สัมภาษณ์เพราะว่าเขาจะบอกก่อนไงว่าวันนั้นไม่มีการสัมภาษณ์เอาแค่ CV ไป drop เฉยๆเพราะฉะนั้นบางคนก็จะไม่ได้จัดเต็มมา
อืม
ก็อาจจะไปอยู่กองไหนกอง C กอง D ก็ว่ากันไปอะไรเงี้ยแต่คนที่ส่วนมากที่จัดเต็มมาที่เตรียมความพร้อมมาก็จะเป็น
อืมค่ะ
A B หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็จะโทรเรียกให้มานัดสัมภาษณ์อีกวันหนึ่งวันต่อไป
อืมค่ะ
ซึ่งก็ต้องไปแล้วก็ไปสัมภาษณ์ก็รู้สึกว่าไปสัมภาษณ์เนี่ยตอนนั้นรู้สึกว่าจะมีกรรมการ3ท่านนะคะ ก็สัมภาษณ์เดี่ยวเลย ถ้าจำไม่ผิดนะเพราะมันนานมากแล้วนะ แล้วเขาก็จะรู้สึกว่าของครูจะโดนว่าให้ลุกขึ้นเขาจะมีเก้าอี้ให้นั่งแล้วก็ให้เดินไปหลังห้องและเดินมาให้ดูอีกเหมือนนั่งแบบเลยตอนนั้นอะนะให้เดินแล้วก็มานั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมพอนั่งที่เก้าอี้ตัวเดิมเขาเอาไฟฉายอะมาส่องผิวเราอะ ส่องหมดเลยอ่ะ
อืม
แล้วเขาก็บอกว่าไหนลองหันซ้ายยิ้มหันขวายิ้มคือจะดูฟันนะแล้วก็ให้ดูเล็บดูแล้วก็ตอนนั้นใส่สูทแขนยาวเขาบอกว่าให้ถก ขึ้นมาดูหน่อยสิว่าจะดูผิวว่ามีแผลเป็นอะไรหรือเปล่าประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ถามคำถามว่าก็ไม่ได้เป็นคำถามที่ครูโดนก็เป็นส่วนมากเป็นคุยกันมากกว่าว่าแบบอ้าวชื่ออาภากรเหรอมันแปลว่าอะไรล่ะภาษาไทยอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
เราก็มีก็ต้องต่อมุกกันให้ได้อะไรเงี้ยบอกว่าจริงๆมันแปลว่า the sun นะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่ได้แบบเราก็แบบว่า <laughs> คือก็ไม่รู้ว่าจะพูดอะไรไปอะนะตอนนั้นอะแต่ว่าก็มีถามว่าทำไมถึงอยากจอย RJ ทำไมถึงอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นเรื่องปกติของที่เราสามารถรู้กันได้เราก็เตรียมตัวกันได้เนาะแล้วเราก็เป็นแอร์มาก่อนด้วยอะไรเงี้ย <coughs> อืม นะคะแต่ก็ดีใจด้วยเนาะ ได้ไป RJ ไปงานเออฮะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วอย่าง
คิดอยู่เลยเพราะว่าแบบฝันไปหรือเปล่าเพราะเขาก็ไม่ค่อยมารับคนไทยด้วยค่ะคุณยิ้มนานๆจะมาทีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ครูเป็นสายการบินที่ครูรู้สึกครูดีใจ happy นะที่แบบว่าได้ไปร่วมงานเป็นสายการบินแรกของครูเลยอะไรเงี้ยแล้วชุดก็ยังเป็นยูนิฟอร์มเดิมหรือเปล่าไม่แน่ใจสีแดงเป็นหมวกดำ
ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เออเออก็แบบสวยงามแบบสีสัน <laughs> ขับผิวคุณปุ๊กด้วยอ่ะ เนาะเราผิวขาวเออเออแล้วก็เดี๋ยวเราไปตรงนู้นเนี่ยเราก็จะไปอยู่โซนตะวันออกกลางจริงๆ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าง private jet อย่างเงี้ยก็ไม่ต้องทิ้งนะคะก็ ที่จอร์แดนเนี่ยครูรู้จักหลายคนที่มาจากRoyal Squadron ไม่รู้ตอนนี้ยังอยู่หรือเปล่าที่เป็น private jet นะคะแล้วก็มีบินให้กับ King Queen ด้วยอะไรเงี้ยนะของทางจอร์แดนอะไรเงี้ยก็เรามีความรู้ตรงนี้แล้วและอย่างที่ครูบอกก็ไม่ต้องทิ้งกันหมายถึงมีอะไรให้ครูช่วยเหลือบอกกิ้งก้างกันได้เลยนะคะอืม
อืมค่ะ ค่ะ ได้ค่ะ
อ่าฮะอ่าฮะก็อยากถามคุณปุ๊กหน่อยว่าชอบประทับใจคลาสที่ครูที่เรียนกับครูเนี่ยคลาสไหนเป็นพิเศษไหมอยากรู้ <laughs> feedback
คือคลาสอะค่ะปุ๊กชอบที่สุดเลยก็คือจะเป็น catering ค่ะครูยิ้ม
อ๋อ
เพราะว่า
อ่าอ่า
ปุ๊กก็ไม่เคยมีความรู้เรื่องนี้มาก่อนค่ะพอเรียน
เหรอ
catering เรารู้สึกว่าชอบชอบแบบอยากรู้อีกอะค่ะอยากรู้เมนูอาหารอย่างอื่นเนี่ยค่ะก็ทำ research เรื่อยๆดูใน Pinterest บ้าง Google บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่า
เออเออ
ชื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วหน้าตามันเป็นยังไงแล้วก็ ปุ๊กเวลาไปร้านอาหารนะคะก็จะขอเมนูภาษาอังกฤษเขามาดูแล้วค่ะครูยิ้ม
ดีมาก
มันเราจะได้ไอเดียในสิ่งที่แบบเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยค่ะครูยิ้มก็คือเหมือน scenario อะค่ะ แทบจะถ้าสายการบิน นพาณิชย์นะคะก็คือจะถามแค่ว่า เจอ แล้วดีลยังไงไม่เคยเจอแบบถามแบบยากขนาด private jet อะไรอย่างเงี้ยค่ะครูยิ้มพอได้เรียนก็ได้รู้ว่าเออแบบเราต้องเตรียมตัวมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูยิ้มแล้วก็ มันทำให้เรารู้จักแบบแก้ปัญหาด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะครูยิ้ม
อ๋ออ๋อเหรอคะเออดีใจจังเลยนะคะเหมือนสัญญาณมันไม่ค่อยโอเคใช่ไหมคะเห็นไหมเหมือนสัญญาณ มันกระตุกกระตุกไหมคะ
ได้ไหมคะครูยิ้ม
ได้ค่ะแต่เมื่อกี้เหมือนแบบมันไม่ค่อยชัดไม่เป็นไรค่ะได้ได้แล้วเอาก็ดีใจเพราะว่าที่ครูถามเนี่ยเพราะส่วนใหญ่ ครูอยากรู้ไงว่า feedback ว่านักเรียน happy ชอบอะไรคลาสไหนเป็นพิเศษส่วนใหญ่เท่าที่ได้ feedback กลับมาก็จะเป็นคลาสถามตอบคำถามคำตอบสัมภาษณ์งานอะไรเงี้ยอ๋อแต่คุณปุ๊กชอบแบบ
ค่ะ
catering เพราะว่าเราได้เรียนรู้วิธีการสั่งจริงๆเราเป็นเหมือนกับ เป็น management ของ airline เลยถูกไหมเพราะว่าเราอยู่
ค่ะ
การบิน แม้กระทั่งจอร์แดนหรืออะไรเงี้ยเราเป็นแอร์เราก็เป็นแค่อุ่นอาหารให้ผู้โดยสารเสิร์ฟผู้โดยสารเนาะเราไม่ต้องคิดเมนูอะแต่เราเป็นแอร์เพอร์เจเราต้องคิดเมนูเอง
คุณยิ้ม ค่ะ พอเรียน catering อะค่ะก่อนหน้านี้ก่อนหน้าที่จะเรียนอะค่ะคือแฟนปุ๊กเป็นคนชอบทานอาหารฝรั่งมากแล้วเวลาไปร้านอาหารฝรั่งอะค่ะคือปุ๊กไม่รู้เมนูเลยแล้วปุ๊กอายมากไม่กล้าสั่งเลยค่ะครูยิ้ม
อ๋อเหรออ่า
พอมา เรียนกับครูยิ้มอะค่ะแล้วก็ไปอ่านเองก็คือตอนนี้กล้าสั่งแล้วค่ะครูยิ้ม
<laughs>
ไม่เอาค่ะแล้วค่ะรู้สึกว่าเออเรามีความรู้ด้วยค่ะไม่ต้องเมื่อก่อนสั่งก็คือจะนั่งแปลว่าอะไรกดดิกอะไรอย่างเงี้ยค่ะพออ่านเมนู
อ่าอ่าอ่าคือตอนนี้มีความมั่นใจมากขึ้นใช่ไหมคะที่แบบว่าเออเรากล้าสื่อสารแล้วอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้ยดีมากมากเลยอ่ะเออแล้วเราไม่ต้องไปอายนะเหมือนแบบว่าบางทีเราไม่รู้อะไรเราก็สามารถที่จะเรียนรู้ได้หมายถึงเรียนรู้นะตอนนั้นเลยดีมากๆเลยที่แบบเออเปิดดิกเปิด
ใช่ค่ะ ค่ะ
Google เปิดเช็คเลยมันคือเนี่ยแหละคือการเรียนรู้ตลอดเวลา นะคะแล้วบอกเลยว่าเรื่องอาหารน่ะถ้าจะมา
ค่ะ
private jet จริงๆอ่ะเราต้องอยู่กับอาหารตลอดเวลาเราต้องมีความรู้เราไม่ใช่เป็นอาหารแค่ฝรั่งเราต้องควรจะรู้อาหารประจำชาติของประเทศอื่นๆเลยเพราะเราไปทั่วโลกไงคะเราไปทั่วโลกแล้วเราก็ต้องเป็นคนสั่งอาหารให้กับ
ค่ะ
VIP ทุกที่นะคะควรจะถ้าว่างๆนะจะได้มีความรู้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะเคย
ดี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  <laughs> เหรอคะแล้วก็ แล้วก็ไป train ใช่ไหมคะเขาไม่ได้บอก time frame ใช่ไหมว่าประมาณเมื่อไหร่ยังไง
อืมไม่ได้บอกค่ะแต่บอกประมาณว่าช่วง train จะมีโรงแรมให้แล้วก็จะให้ค่า
ใช่
train อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตกแล้วประมาณเดือนละ30,000นะคะคุณยิ้ม
อ๋อตอน train ใช่ไหมอ่าฮะอ่าฮะ แล้วไปอยู่โรง
ประมาณ2 ถึง 3 เดือนนะคะ
ครูจำได้ของครูรู้สึกไป3 เดือนมั้ง แล้วก็หกอาทิตย์
อืมค่ะ
train safety แล้วก็อีก6 อาทิตย์ train service
แล้วตอน train นี่ train ทุก type เลยไหมคะครูยิ้มพร้อมกัน
เออ
เครื่องบิน
น่าจะใช่นะน่าจะใช่
อืมค่ะ
แต่ครูก็ไม่รู้นะว่ามันมีเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าแต่อย่างที่ครูเคยเล่าให้ฟังอะว่าตอน train อะให้ตั้งใจเรียนให้ตั้งใจเพราะมันจะมีสอบทำคะแนนสอบให้ได้ดีๆเลยเพราะ การไม่รู้เดี๋ยวนี้มันยังเหมือนเดิมหรือเปล่าแต่รุ่นครูเนี่ยคือเราจะใช้คะแนนจากตอน train เลยอะเป็นตัว วัดว่าเราจะได้ roster ดีหรือไม่ดี
อื
roster
มค่ะ
flight บินนะคะเขาเรียกไลน์คือทุกเดือนเนี่ยเขาจะส่งไลน์มาให้กับ batch เรา batch เราเป็นคนไทยหมดเลยใช่ไหมคะอย่างของครูก็คนไทยหมดเลยเพราะตอนนั้นมารับที่เมืองไทยก็มีประมาณ30คนมั้งคนไทย30คนเพราะฉะนั้น สมมุติว่าเลขของเราเนี่ยอาจจะเป็นเลขคือสมมติว่าตอนเนี้ยที่เราไป train เนี่ยเราอาจจะเป็นคนที่10ของห้องของ batch แต่เดี๋ยวหลังสอบเนี่ยมันจะมา in order กันใหม่แล้วถ้าเกิดสมมติเราทำคะแนนสูงสุดเราก็จะเป็น
ค่ะ
number one อะเบอร์หนึ่งอะ
อืม
แล้วก็คนที่สองคนที่สามอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยทุกเดือนเนี่ยเขาก็จะส่งไลน์ของ roster มาให้เราก็ถ้าเราคะแนนสูงกว่าเพื่อนเงี้ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะเลือก route บินที่ดีและส่วนมากลูกเรือ RJ ก็จะชอบกลับเมืองไทยกันอย่างที่ครูเคยเล่าอะนะก็
ค่ะ
Bangkok Flight อะไรเงี้ยมันก็จะมีแบบ วันนี้ถ้าเกิดว่าเอาไลน์นี้Bangkok Flight ก็จะได้แบบ ได้อยู่เมืองไทยกับเมืองไทยรอบเนี้ย4วันมากที่สุด
ค่ะ
อะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดสมมติว่าเราเป็นคนแรกที่ได้คะแนนสูงสุดเราก็สามารถเลือกได้หรือถ้าเกิดสมมติว่าเรามีแฟนอยู่ต่างชาติสมมติแฟนเป็นคนอเมริกัน <laughs> สมมตินะคะ
ค่ะ
มันก็บินไปอเมริกาอย่างเงี้ยเราก็สามารถเลือกที่เราอยากจะไปได้เลยอะไรเงี้ยที่ดีสำหรับเราอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตั้งใจเรียนตั้งใจสอบทำคะแนนให้ดีเพราะบางคนไม่รู้ก็สอบไปให้ผ่านๆไปแต่ไม่รู้หรอกว่าจริงๆแล้วอนาคตมันมีผลต่อ
ค่ะ
roster และ roster ดีมัน
ค่ะ
ก็เป็นผลต่ออะไรคะต่อรายได้ที่เราจะได้เงินอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของตะวันออกกลางนะคะแล้วก็ ข้อดีที่ครูชอบบอกนักเรียนครูเนี่ยว่า ให้สมัครไปเราอายุยังน้อยอยู่คนไหนที่อายุยังน้อยและสามารถที่จะ สมัครของตะวันออกกลางได้นะคะหลายสายการบินเลยที่ตอนนี้มันเริ่มเปิดแล้วอะไรเงี้ย ไปเถอะแล้วถ้าเกิดได้เนี่ยมันข้อดีคือเราสามารถที่จะไปลองสนามเจอเพื่อนเจอผู้คนเจอกรรมการได้ทดสอบจริงๆแล้วถ้าเกิดได้อะเขาก็ train ให้เราใช่ไหมพอ train ให้เราเสร็จเราไปอยู่ในตะวันออกกลางแล้วอะเดี๋ยวอีกหน่อยคุณปุ๊กก็จะต้องบินไปดูไบบินไปอาบูดาบีมีเลโอเวอร์ตั้งหลายวันสมัยนู้นนะเนาะprivate jet เยอะมากในโซนตะวันออกกลางแล้วบางทีเขามีรับ walk in ใช่ไหมเห็นที่ครูบอกมีรับ
ค่ะ
walk in อยู่สามารถ walk in ได้เลย เราไปอยู่ในโซนนั้นแล้วอะ
ค่ะ
มันก็มีโอกาสมากขึ้นนะคะก็อย่าทิ้งแล้วกันแต่กลัวว่า RJ จะบินเยอะอยู่นะ
เยอะค่ะเขาบอกว่าเขาตั้งแต่เขาเปิดอเมริกาค่ะครูยิมเขาบอกว่าเขาบินเยอะมากเลยแบบอยู่ไหวไหมอะไรประมาณเนี้ยค่ะ <laughs> บอกไหวฉันสู้มาก
ก็ ตอนนี้เขา ตอนนี้เขาเปิดเมืองอะไรบ้างคะ ยังเหมือนเดิมไหม
เขา มีดีทรอยต์ค่ะมีชิคาโกแล้วก็เหมือนจะเพิ่งเปิดโตลอนโตไปอะค่ะอืม
อ๋ออ๋อฮะแต่ก่อนรู้สึกว่าจะมีอีกอันหนึ่งนะมีดีทรอยต์มีโตรอนโตโนมีดีทรอยต์มีชิคาโกแล้วก็มีอีกอันหนึ่งอะอะไรอะ
มอนทรีออลเหรอคะหรือว่านิวยอร์กไหมคะ
ไม่น่าใช่นิวยอร์ก กูจำไม่ได้แต่ครูอยู่ไม่ถึงเพราะว่า
ค่ะ
RJ เนี่ยการที่เราจะได้บินUSA flight เนี่ยอยู่จะต้องบิน มากกว่า6เดือนพอเราอยู่ RJ มากกว่า6เดือนเขาจะส่งให้เราไปทำวีซ่าอเมริกาแต่ปรากฏว่าครูอยู่ไม่ถึงแล้วครูได้เอทิฮัดก่อนครูก็เลยออก
อืม
ก็ครูก็เลยไม่ได้ไป
ค่ะ
อเมริกาของ RJ เนาะ
ค่ะ
อืม ก็โอเคถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นที่ดีครูดีใจด้วยเนาะเออ แล้วก็นะคะแล้วก็ ถ้ามีคำถามอะไรก็อยากถามอะไรถามได้เลยนะคะ
ได้ค่ะคุณยิ้ม
โอเค
คือใจปุ๊กก็ยังอยากได้ private jet อะไรอย่างเงี้ยค่ะครูยิ้มแต่ว่าถ้าเกิดสมมติ RJ เรียกก่อนก็ถือว่าได้ไปเรียนรู้อะไรที่มันเป็น
ใช่ใช่ไปก่อน
service ก่อน
ใช่ใช่ใช่ดีกว่าครูก็แนะนำแหละแต่ว่าหมายความว่าในระหว่างที่เราไปทำงานไป
ค่ะ
train เราได้ไปทำงานจริงๆเนี่ยเดี๋ยวเราจะมี connection เพิ่มมากขึ้นอยู่แล้วใช่ไหมคะเออหรือถ้ามีบินมาอังกฤษมาหาครูด้วยนะอย่าลืม
ได้ค่ะครูยิ้ม
<laughs> อังกฤษก็มานะเดี๋ยวครูเลี้ยงข้าวครูสัญญา
ได้ค่ะขอบคุณค่ะครูยิ้ม
<laughs> ได้ค่ะนะแล้วก็
ค่ะ
ลองทานอาหารอาหรับนะลองทานอาหารอาหรับแต่ว่าส่วนมากถ้าลูกเรืออาเจก็จะชอบทำอาหารไทยอยู่บ้านกันเพราะเราแชร์บ้านกันใช่ไหมคะ อยู่เป็นกลุ่ม
ค่ะ
อืมอืมอืมตอนนี้ก็ยังเหมือนเดิมใช่ไหมคะยังไม่ได้แบบว่า ยังไม่ได้ว่ามี
ตอนนี้ใช่ไหมคะก็
เหมือนเอทิฮัด emirates ที่เขามี
ยัง
ห้องพัก
แต่ที่พักมันต้องหาเองนะคะครูยิ้ม
ใช่ก็เขาก็จะมีเงินค่าบ้านให้ถูกไหมคะเขาจะมีเงินค่าบ้านให้
ใช่ค่ะ
อืมอืมอืมนะคะแล้วก็แล้วเงินเดือนก็ ขึ้นด้วยนะจำได้ว่าเงินเดือนขึ้นเกาะขึ้นมากกว่าตอนที่พอครูได้ RJ พอครูได้เอทิฮัดเนี่ยเงินเดือน RJ ขึ้น แล้วพอครูออกจากเอทิฮัดมา private jet เงินเดือนเอทิฮัดขึ้น <laughs> คุณรู้สึกว่า เพื่อนๆคงชอบอ่ะยิ้มออกเมื่อไหร่เงินเดือนขึ้น เออใช่ไหมคะก็โอเคอุ้ยแต่สมัยนั้นนะใครได้ RJ นี่จำได้ว่าตอนนั้นเด็กจบใหม่ได้ RJ รู้สึกได้2,000ดอลมั้ง ถ้าจำไม่ผิด
อืม
เออแล้วตอนนั้นน่ะ เออเคยได้ถึงขั้นตอนนั้นดอลลาร์มัน50มั้งแต่ได้50อยู่ไม่กี่เดือนอะแล้วมันก็ค่อยๆตกลงมา
อืม
จนตกลงมาน้อยจนถึง28เลยอะแล้วก็ขึ้นมา30ตอนนี้มันก็ประมาณ33ป่ะ
คือตอนนี้ RJ ค่ะเขาให้ฐานเลยอะค่ะครูยิ้มประมาณ45,000อันนี้ฐานนะคะแต่ว่าชั่วโมงก็คือให้ชั่วโมงละตีว่า300 บาทค่ะไม่มีขั้นบันไดก็คือหนึ่งชั่วโมงที่หนึ่งถึงชั่วโมงที่100ก็คือ300อย่างเงี้ยค่ะครูยิ้ม
อ๋อเหรออ่ะแล้วตกเดือนหนึ่งถ้าเฉลี่ยเฉลี่ยได้ประมาณเท่าไหร่คะ
ก็ประมาณ80,000นะคะครูยิ้ม
อ๋อก็คงประมาณนั้นแหละเพราะ2,000 ดอลตอนนั้นก็คูณ40เนาะจำได้ว่าตอนนั้นน่ะได้80,000ที่แบบว่าได้ที่ได้6 เดือนอะประมาณ5-6 เดือนที่อยู่อะก็ได้ประมาณ80,000ที่คูณเหมือนไทยก็น่าเขาว่าน่าจะให้ประมาณเนี้ย
ใช้พอไหมคะครูยิ้ม
ให้พอไหมเหรอเออก็ต้องใส่ค่าบ้านด้วยเนาะตอนนั้นอะอันนี้คือรวมค่าบ้านเราด้วยเนาะใช่ไหม
อันนี้น่าจะรวมค่าบ้านด้วยค่ะ
มันต้องอยู่ด้วยว่ามันต้องอยู่ด้วยว่าเราอยู่บ้านกี่คนหมายถึงว่าเราจะแชร์บ้านอ่ะเราจะอยู่
รวมแล้ว
หลายคนไหม
ก็ถ้าแชร์ประมาณ3 ถึง 4คนจะตกแล้วประมาณเดือนละ12,000ถึง15,000ค่ะครูยิ้ม
อ่าฮะ อ่าฮะอ่าฮะก็
ต่อคนนะ
อืมแต่ว่าอะแต่ว่าข้าวของที่ RJ ก็แพงอยู่นะครูว่า
อืมค่ะใช่ใช่ค่ะแพง
ค่าใช้จ่ายที่ RJ แพงอยู่นะจำได้จำได้แต่ก็จะมีเออ ใช่เพราะว่าตอนนั้นครูจำได้ว่าครูก็คิดราคาไทยนะว่าโอ้โหตอนนั้นเราก็เด็กจบใหม่เนาะโอ้ยที่เมืองไทยอะถูกกว่าเยอะเลยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ
แต่จำได้ว่าเชอรี่เชอรี่ถูก เชอรี่อ่ะ
<laughs>
คืออยู่เมืองไทยอ่ะเชอรี่แพงแพงแบบห้าหกร้อยอ่ะนะนิดนึงอ่ะแต่ไปอยู่ที่นู่นอ่ะอากาศมันเย็นไงแล้วมันสดแล้วมันอร่อยคือแบบ
ใช่ใช่
โลสองโลอ่ะรู้สึกว่า เออ60 2 Jordanian อ่ะ โนสี่จอร์แดเนียนอ่ะเท่าไหร่อ่ะหก
อืม
หนึ่ง Jordanian เท่ากับ60 บาทหรือป่ะ ถ้าจำไม่ผิด
ตอนนี้50ค่ะคุณยิ้ม
เออสมัยนู้นมันกูว่ากูประมาณเกือบ60ไงแล้วก็เหมือนประมาณสองจอเจดีอ่ะสองเจดีอ่ะ
ค่ะ
เออก็กินตลอดเลยกินจนกินกับเพื่อน <laughs> กินให้คุ้ม เออก็ลองดูค่ะคุณปุ๊กไม่เป็นไรก็อย่างที่บอกนะว่ามันก็เป็นแบบว่าเป็น step แรกของการที่เราได้ตะวันออกกลางแล้วหลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปเห็นโลกกว้างเดี๋ยวเราไปประเทศนู้นประเทศนี้ก็คอยสังเกตนะแล้วก็อย่างที่ครูบอกเราก็ยังอยู่ในกลุ่มที่
ค่ะ
ครูจะส่งงานให้เรื่อยๆเรื่องของ private jet
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ติดตามอัปเดตกันตลอดเนาะ
ได้ค่ะคุณยิ้ม
แล้วก็ส่ง CV ให้ครู CV ส่งให้ครูอีกรอบนึงส่งทางหาคุณโบก็ได้ค่ะถ้ายังไงอัปเดตให้ครูเผื่อว่าถ้าเกิดว่ามีอะไรครูจะได้ส่งต่อให้ได้เนาะ
ได้ ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณยิ้มขอบคุณมาก
ค่ะคุณปุ๊กค่ะขอบคุณเหมือนกันนะคะแล้วยังไงโชคดีนะคะขอให้โชคดีในหน้าที่การงาน
ได้ค่ะ
นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน
ค่ะขอบคุณนะคะคุณยิ้มค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวถ้าได้เดินทางอะไรยังไงเดี๋ยวอัปเดตนะคุณยิ้มเดี๋ยวบอกพี่โบให้
อ่าแน่นอนแน่นอนเลยค่ะแน่นอนเลยค่ะนะคะโชคดีค่ะโชคดีบ๊ายบาย
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ